เหลี่ยมซอปลูกครั้งแรกเลยนะคะ ยอดตำลึงจ้า นี่ ฟักทอง นึกทารินึกทาริคอสอน ค่ะใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะตักใส่จานเสิร์ฟ4 อันแล้วกันนะคะ เพราะว่าที่เหลือไว้ทานตอนเช้า น้ำชานะคะ น้ำกะทิเหนียวข้นหอมๆค่ะราดให้สวยที่สุด สวยแล้วค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ กินคนละชิ้น
100점 만점 100점 1000점.
ทุกคนจำชินดนได้ไหมเอ่ย ชินดนหมาสีขาวตัวสูงๆ พวกเราเก็บเขามาเลี้ยงนะคะ ได้หลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าชินดนเนี่ย เวลาเปลี่ยนเชือกพาไปวิ่งเล่นนะคะเขาชอบสะบัดสะบัดจนเชือกหลุด
อันนี้ก็มีเรื่อยๆนะคะ
ปกติเชือกหลุดเขาหนีออกจากบ้าน ไม่เกิน2อาทิตย์ เขาก็จะกลับมาเองค่ะ แต่ว่ารอบนี้หายไปเป็นเดือนก็ไม่กลับมาเลยนะคะ และมีอยู่วันหนึ่งกลับมาพร้อมกับเพื่อน 4-5 ตัวเอาเพื่อนมาด้วยค่ะ กลับมาตอน5ทุ่มเที่ยงคืน ซอกับพี่ชินก็พากันวิ่งไล่จับเขาก็ไม่ให้จับนะคะ แล้วเขาก็หายไปเลยค่ะ จนป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเขาไปเจอเจ้าของเก่าหรือเปล่า ก็เลยเจอบ้านเก่าอะค่ะ อาจจะไม่กลับ หรือถ้าใครเจอชินโดนแถวระแวกฮับต็อกแจ้งซอด้วยนะคะ เดี๋ยวซอไปเอาจ้า
ไปค่ะทุกคนทั้งบวบเหลี่ยมแล้วก็ทั้งยอดตำลึงค่ะ สวยไหมคะ บวบเหลี่ยมซอปลูกครั้งแรกเลยนะคะ ยอดตำลึงจ้า มาทั้งม้วนเลยนะคะ ดึงมาเลยนะคะ ยอดตำลึงเนี่ย เพราะว่า มันเริ่มหนาวแล้วนะคะ ทุกคน รีบกินให้หมดเลยค่ะ รีบกินให้เร็วที่สุด เดี๋ยวมันจะเหลืองตายหมดนะคะ อันนี้ยอดตำลึงจ้า ไม่ใช่ยอดแล้วค่ะ เครือทั้งเครือทั้งยอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบวบเหลี่ยมค่ะทุกคนค่ะ บวบเหลี่ยมงามๆเลยจ้ะ วันนี้เราก็จะแกงเลียงเนาะ แกงเลียงกุ้งสด บวบเหลี่ยมที่รอคอยค่ะ ปลูกปีแรกเลยนะคะ ที่เกาหลีค่ะ นี่นะคะ ปกติกินแต่บวบหอมค่ะ วันนี้เราจะมาลองเอาบวบเหลี่ยมนะคะ ไปทำแกงเลียงกุ้งสดดูนะคะ นี่แหละเรารอคอยมานานแล้วรอให้มันโตนะคะ มันก็เพิ่งจะโตให้ซอโตช้ามากเลยนะคะ บวบเหลี่ยม พวกบวบเนี่ยโตช้ามาก พออากาศเริ่มเย็นก็เริ่มโตค่ะ โตตอนอากาศหนาวพอดีเลย นั่งลงไหนลูกนั่งลงเจ้าอันจ้ะนั่งอันจ้ะอันจ้ะนั่งนั่งนั่ง อันจ้ะอันจ้ะ ใช้ได้จ้ะ ใช้ได้จ้ะ อันนี้บวบงูค่ะ สมชื่อเป็นบวบงูจริงๆนะคะ มันยาวค่ะ เหมือนงูเลย
โอ้잘랐어
<laughs> พี่ชินมาซอเก็บเสร็จพอดีเลย ตะกี้แกกำลังจะช่วยซอเก็บพี่ชายมาค่ะ น้องพี่ปังยิ้มมาหา
น้องพี่ปัง
ใช่ น้องพี่ปังยิ้ม น้องพี่ปังยิ้มมาก็เลยไปรับน้องพี่ปังยิ้ม น้องชาย
คุยกับแม่
ลองกินดู อ๋อตอนนี้คุยกับแม่อยู่ใช่ไหม ยังไม่กลับเหรอคะ
แล้วก็มาปูแล้ว
ปู
ปู
ให้ปูด้วย
พี่แม่
ขอบคุณค่ะ
ส่วนปูปูเล็กๆ
สมชื่อ มาชิเกตะ น่ากินจังเลยลูกเนี้ย นี่ ฟักทอง ว้าว ใครวะเนี่ย ใครมุดเข้ามาแถวนี้เนี่ย เห็นแต่ตัวเล็กๆนี่ค่ะฟักทองฟักทองบ้านเราเอง
안 돼, 안 돼, 안 돼.
หนักมากลูกนี้2 โลได้ หนักมาก พริกขี้หนูค่ะ เผ็ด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 นะคะ เผ็ดมาก อากาศเริ่มเย็นแล้ว แมงลักก็ใบเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ใบเริ่มเหลือง กำลังจะตาย โอ้ยโหมาชิเกตา
หอม
ดมดูหน่อย หอม อร่อยนะ ใช่ไหมคะอย่าบอกแบบนี้อร่อยเนาะ นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงอันจ้ะ นี่คือฟักทองที่ FC ส่งเมล็ดมาให้ปลูกค่ะ เป็นฟักทองกินยอดนะคะ ตรงซองมันเขียนว่าฟักทองกินยอด
มาท่วมบ้าน
แต่พอเอามาปลูกแล้วมันมีลูกออกมาเนาะ แล้วก็สวยค่ะ นี่นะเหลืองอร่ามน่ากิน พริกขี้หนู
찍 찍,
เออ 맞아요. 쥐 วันนี้ไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เอาไว้ขาย
ตัวอย่าง
느타리 소스 주세요. กุ้งสดแกะหลังเรียบร้อยนะคะ แช่น้ำปูนใสนะคะไว้1ชั่วโมงค่ะ น้ำปูนใสนะคะเราก็ เอาปูนใสใส่ในน้ำนะคะแล้วก็คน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 แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะมันก็จะตกตะกอนค่ะแล้วเราก็จะได้น้ำปูนใสที่อยู่ด้านบนนะคะ นี่ กุ้งแห้งนะคะ คั่วกุ้งแห้งให้สุกกรอบเลยค่ะ ให้มันกรอบๆ กระชาย1ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ หอมแดง3ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ ขี้หนู2ช้อนโต๊ะค่ะ กุ้งลวก5ตัวค่ะ กะปิ1ช้อนโต๊ะแล้วก็อีกครึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำเปล่า1ลิตรค่ะ น้ำตาล140กรัมนะคะ น้ำตาลมะพร้าว180กรัมค่ะ เกลือ1ช้อนชา นำฟักทองที่แช่น้ำปูนใส่ไว้นะคะ ล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฟักทอง1กิโลใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มด้วยไฟกลางนะคะ ค่อนข้างแรงนิดนึงค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ราวๆ30 นาทีกว่าๆได้นะคะ ต้มไปจนน้ำตาลมันงวดนะคะ แล้วก็เริ่มเหนียวเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่อยหรี่ไฟลงนะคะ พอตุ๋นไปสักพักหนึ่งน้ำตาลก็เริ่มเปลี่ยนสีและเหนียวขึ้นนะคะ
ใส่มะนาวนิดนึงนะจ๊ะ
เราก็สังเกตว่าฟักทองเราเริ่มสุกเริ่มนิ่มแล้วนะคะ ทุกคน คราวนี้ก็บีบมะนาวใส่ลงไปซีกนึงค่ะ ความเปรี้ยวของมะนาวนะคะ และกลิ่นของเขาจะไปตัดเลี่ยนค่ะ ตัดหวานและทำให้รสชาติของฟักทองอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วตุ๋นต่อไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วจ้า ฟักทองเชื่อมนะคะ เราก็ไม่ต้อง ซอก็ไม่ได้คนอะไรนะคะ วางฟักทองลงไปแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ นิ่มค่ะ เอาช้อน เอามือแตะๆดูก็นิ่มแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดไฟได้เลยจ้ะ สุกแล้ว น่ากินมากเลยค่ะ น้ำกะทิสำหรับเอาไว้ราดค่ะ น้ำกะทินะคะ 200 ml แล้วก็ใส่แป้งมันลงไปสัก 1ช้อนชานะคะ แล้วก็เกลืออีกครึ่งช้อนชานะคะ คนให้แป้งมันนะคะละลาย แล้วเราค่อยนำไป เคี่ยวอีกทีเนาะ แป้งมันมันก็จะช่วยทำให้น้ำกะทิเรานะคะ เหนียวข้นขึ้นค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะได้น้ำกะทินะคะ เหนียวข้นนิดนึงนะคะ เวลาไปราดก็จะได้ดูน่ากินค่ะ 잘하네요.
맛있겠네.
맛있겠네.
4 อันแล้วกันนะคะ เพราะว่าที่เหลือไว้ทานตอนเช้า น้ำกะทิเหนียวข้นหอมๆค่ะ น้ำกะทิบ้านเราเอง ราดไปเลยค่ะ ราดเพื่อความ <laughs> ราดให้สวยที่สุดเลย สวยแล้วค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ กินคนละชิ้น โอ้โห น้ำกะทิหอมมากเลยค่ะ เรียบร้อยจ้ะ ไปทานข้าวกันค่ะ ฟักทองเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่บวบเหลี่ยมค่ะ ใส่เห็ดค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ รสดีนิดนึง น้ำตาลนิดนึง <laughs> โอ้ชงไว้สองเราก็จะใส่ยอดตำลึงค่ะ ใบตำลึงอ่อนๆนะคะ ลงไปเลยค่ะ วิตามินเยอะแยะมากมายนะคะ ในใบตำลึง แล้วก็ใส่แมงลักค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แกงเลียงกุ้งสด ชิเกตา ไปค่ะ แกงเลียงกุ้งสดอร่อยๆนะคะ น้ำนัวมากเลยค่ะ แล้วก็มีปลา2ตัวตั้งแต่วันทำบุญชูชอกนะคะ วันไหว้ ที่ซอทำคลิปไปล่าสุดอะค่ะ <laughs> ยังไม่ได้กินกันนะคะ เพราะว่าวันนั้นอาหารเยอะ ก็เลยเอาออกมากินวันนี้ด้วยค่ะ มีของทอดด้วยนะคะ ของทอดวันไหว้นั่นแหละค่ะ กินข้าวกันนะคะ วันนี้มีกับข้าว4อย่าง แล้วก็มีของหวานด้วย แล้วมีกิมจิด้วยค่ะ กิมจิเพิ่งมาเสริมนะคะ กิมจิอร่อยมากเลยทุกคน
이거
มากินข้าวด้วยกันนะรู้ไหม
맛있을 것 같아. 어우, 시원해.
ออกมาฉันสอนเบลจื้อกลุ่มเบลใช่ไหม
어우, 시원해.
어, 맛있네.
จริงจ้ะ
맛있어.
ขอบคุณค่ะ
아빠 드셔보세 요.
된 장 태국 된장 새우 장 새우 장
아 니, 이거 수저 갖고
맛있다.
남편 수저 없어?
맛있어?
아빠 수저 없어?
정말 맛있어.
호박, 야.
우동
단호박 먹어봐.
먹었어.
우동 시리 없어요, 아빠?
있을 텐데?
안 봐도 돼. 저 남편인가 그럴까?
어때요, 엄마?
맛있어.
아빠 먹었어요? 아빠
맛있어.
엄청 맛있어.
이게 단호박 끓인 것도 먹을만 하네.
내가 된장국 끓이면 맛있다니까 그거.
음.
맛있어.
명절
대박.
명절 때 섞어나면 그 사과, 배 이런 거 깍두기를 했는데
ทุกคนคะ 이거ไม่ใช่อีกอภาษาเกาหลี
그거 먹어.
อร่อยมากเลยค่ะ
알로이 알로이.
เนี่ยฟักทองเชื่อมค่ะสุดยอดมาก엄마 맛있어요 왜냐면 무무무
응.
레몬 하나 조금 넣었어요.
아,
그래서 맛 맛있어요.
어, 아. 서연 다 맛있네.
คือใส่มะนาวเข้าไปแล้วมันรสชาติมันจะอร่อยขึ้นค่ะทุกคนมันจะไม่หวานจนเลี่ยนอ่ะมันจะมีรสชาติของมะนาวนิดนึงกลิ่นมะนาวนิดนึงอร่อยไหม
음. 엄마. 야, 웬일이야?
เลมอน
엄청 맛있어.
เลมอนนะเสือ
단호박 이렇게 만든 요리 중에 이게 제일 맛있다.
응. 다 잘해.
키워요. 키워요.
음.
이제 서연이 몇 년만 더 하면 요리 선생 하겠어.
음.
한국 요리 선생.
다 잘해.
이거 남겼다가 내일 아침에 드셔. 냉장고, 빨간 냉장고에 넣어놓고 응? 못
아니, 안 돼, 난 좀 먹어라. 아빠 그냥
โอ้แกงเลียงสุดยอดไปเลยค่ะ
싫어. 이거
그러면은 못 먹겠어.
คือแบบชื่นใจมันโล่งคอมันแบบซ่าไปถึงตรงกระเพาะอาหารเลยค่ะ อืมแกงเลียง
맛있다.
อืม 코코넛
먹을 수 없는 것 같은데.
응. 이 국물 엄청 시원해.
네, 많이 먹어요.
밥 조금만 먹어.
좋아.
좋은 날씨 다 들었어. 감사합니다.
출렁해요, 너?
어.
원래 지금 손님 없어. 휴가 끝나.
음. 수산도 맛있네.
ใช่
음.
이거 엄청 맛있었네 진짜. 아까 드셔보셨어?
음.
อืม เยอะมากจริงเหรอคะ
근데 배가 너무
진짜 맛있어.
ขอบคุณค่ะ อืม아버지
달라.
대박
맛있어.
<laughs> 맛있다.
โอ้ทุกคนเอาไปเลยค่ะ100 ดาว สุดยอดอร่อยมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แบบ ฟักทองเชื่อมปกติเนาะมันใส่มะนาวเข้าไปแล้วมันแซ่บ
อร่อย
โอ้อร่อยมากเลยค่ะกลิ่นมะนาว
진짜 아빠였으면 나 못해. <laughs>
엄청 맛있지? 조금 더 드셔.
เรียกจำยากมากนะ
100점?
100점 만점 100점.
โอเค
<laughs> 1000점.
감사합니다 มาค่ะ
100점 만점 1000점.
วันนี้นะคะ
언니 나카
พวกเรา
ตกเรา
ก็จะมา
ก็จะมา
ขอตัว
ขอตัว
ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกัน
ครั้งหน้า
ครั้งหน้า
นะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 감사합니다. <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ.